กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทองวังพะเยาทุกทุกท่านนะครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับ วันนี้ก็เอาพระสวยๆนะครับมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่ครับผมเจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกห้าสิบบาทนะครับสำหรับเก็บเงินปลายทางต้องขอพี่ๆที่พร้อมรับของนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาด คนอื่นนะครับจะได้ไม่เสียเวลาด้วยทั้งสองฝ่ายนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับ องค์แรกเป็นพระท่ากระดานนะครับนี่ครับ พระท่ากระดานนะครับสนิมขาวๆไข่ขาวๆแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับพระท่ากระดานนะฮะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับขอเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องนิดหนึ่งนะฮะ เป็นเนื้อชินตะกั่วครับผมนี่ครับ เนื้อสวยนะครับออกขาวๆนวลๆแบบนี้เลยนะฮะ ออกขาวๆนวลๆแบบนี้เลยนะครับ มีสนิมแดงๆเห็นเรื่อยๆนะฮะ เห็นเรื่อยๆลำไรนะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทไปทางก็บวกห้าสิบบาทนะครับแปดร้อยห้าสิบนะครับ จะเอากี่องค์ก็บวกแปดสิบบาทนะครับบวกห้าสิบบาทนะครับ อันนี้องค์ที่สองครับผมพระธาตุกระดานนะครับ อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับ องค์นี้ก็เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับองค์ที่สามครับนี่องค์ที่สามนะครับ นี่ครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้องค์ที่สามนะครับผมพระธาตุกระดานองค์ที่สามครับ อ่าองค์นี้ก็เอาแปดร้อยนะครับมีหน้ามีตาครับสวยมีหน้ามีตานะครับ อ่านี่ครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหก หนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่สี่ครับผมองค์ที่สี่ครับ อ่าองค์ที่สี่นี่ก็สวยนะครับนี่ฮะ นะครับองค์ที่สี่ครับผมองค์ที่สี่ก็เอาแปดร้อยนะครับ ชอบองค์ไหนแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่องค์ที่ห้าครับผม องค์ที่ห้าก็สวยครับไข่หนาๆแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้องค์ที่ห้านะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหก หนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับองค์ที่ห้าครับผม อ่าต่อไปองค์ที่หกครับอันนี้องค์ที่หกครับ อ่านี่ครับองค์ที่หกนะฮะ นี่ครับมีหน้ามีตานะครับสวยมีหน้ามีตาครับผมองค์ที่หกนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับอันนี้องค์ที่หกนะครับ อันนี้องค์ที่เจ็ดนะครับผมอันนี้องค์ที่เจ็ดครับ ต่อไปนะครับต่อไปมาดูพระปิดตาพังพการบ้างครับ อ่าปิดตาพังพการนะครับปีสามสองนะฮะ รุ่นแรกนะครับ นี่ครับผมสวยนะครับผิวไฟแดงๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าผิวไฟแดงๆสวยๆแบบนี้เลยครับ อ่าปิดตาพังพการเอาแปดร้อยนะครับผมอันนี้เหรียญที่หนึ่งครับผมเหรียญที่หนึ่งนะฮะ พระราหูเมตตาสวยคมชัดนะครับ อันนี้องค์ที่หนึ่งครับผมแปดร้อยบาทนะครับ พญาพังพการนะครับองค์พ่อจตุคามรามเทพ นะครับนี่องค์ที่สองครับองค์ที่สองนะฮะ นะองค์ที่สองนี่ก็สวยนะครับนี่ดูครับ อ่าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อ่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่องค์ที่สามนะครับผม อ่าต่อไปนะครับต่อไปองค์ที่สี่ครับอันนี้องค์ที่สี่ครับ นี่องค์ที่สี่ครับองค์ที่สี่นี้ก็สวยนะครับองค์ที่สี่นะฮะนี่ครับผม อ่าสวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์นะครับอันนี้องค์ที่สี่ครับ อ่าต่อไปองค์ที่ห้าครับอันนี้องค์ที่ห้านะฮะ อ๋อองค์ที่สามอันนี้องค์ที่สี่นะครับมีอยู่สี่องค์นะครับพูดผิดนะครับ เอาองค์ละแปดร้อยนะครับพี่ๆนะครับองค์ละแปดร้อยบาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์ที่สี่นะครับอ่าต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะฮะเป็นกระไหลทองนะครับผม อ่านาคปกสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับต่อโค้ดคมชัดนะครับ กระไหลทองนะครับ อ่านี่เหรียญที่หนึ่งครับผมเอาแปดร้อยนะครับหลวงปู่ทิมนะฮะองค์ที่หนึ่งครับผมแปดร้อยนะครับ ต่อไปองค์ที่สองครับนี่องค์ที่สองครับ องค์ที่สองนี่ก็สวยนะครับนี่ฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ครับผม อชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าครับผมองค์ที่สองครับผมแปดร้อยนะครับ ต่อไปองค์ที่สามครับอันนี้องค์ที่สามครับ นี่ฮะองค์ที่สามนะครับ เป็นพิมพ์นาคปกนะครับเป็นพิมพ์นาคปกนะครับ นี่องค์ที่สามครับ แปดร้อยบาทครับ ต่อไปนะครับต่อไปองค์ที่สี่ครับต่อไปองค์ที่สี่ นะฮะนี่ครับผม อันนี้องค์ที่สี่นะครับพี่ๆนะครับ องค์ที่สี่นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ <laughs> เริ่มจะงงแล้วฮะ หลวงพ่อแดงครับผมนี่ครับกระไหลทองนะครับ อันนี้เอาแปดร้อยแล้วกันนะครับไหลสองขีดครับแปดร้อยบาทครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญพระพรหมจากเพชรวัดดอนฮะนี่ครับผม พระพรหมจากเพชรวัดดอนนะครับ เหรียญสวยเหมือนกันนะครับเหรียญสวยนะฮะ เหรียญนี้ก็เอาแปดร้อยแล้วกันนะครับแปดร้อยบาทครับผม อชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง เก้าครับผม ต่อไปนะครับเป็นเหรียญชินราชครับผมกระไหลทองเป็นห่วงเชื่อมนะครับเหรียญชินราชกระไหลทองห่วงเชื่อมครับ อ่าเหรียญนี้ก็เอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยนะครับ เหรียญสวยมากเลยนะฮะ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยครับผมนี่ครับกระไหลทองฮะ กระไหลทองสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับเมตตาหลวงพ่อยังสวยกลมนะฮะ อ่าหลังยันมงกุฎพระเจ้าครับผมกระไหลทองนะครับ องค์นี้ก็เอาแปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการต่อไป เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับผมกระไหลทองมากันฮะสองสี่หกศูนย์ครับเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อโสธรครับ เหรียญนี้แปดร้อยครับ รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะฮะนี่ครับเหรียญเนื้อทองแดงนะห่วงเชื่อมครับ ห่วงเชื่อมนะครับ สองสี่แปดสองครับผม อ่าเหรียญนี้ก็เอาแปดร้อยนะครับพี่ๆนะครับแปดร้อยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับอันนี้เดี๋ยวหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ อ่านี่ด้านหลัง นะครับปิดทองสวยนะครับปิดทองสวยงามนะฮะ อ่าเหรียญนี้ก็เอาแปดร้อยครับ <coughs> ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปเป็นนี่ครับผมกรมหลวงชุมพรนะครับกรมหลวงชุมพรนะครับ อ่านี่ครับผม สองสี่หกหกนะครับ เหรียญนี้ก็เอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นชินราชอินโดจีนครับผมกระไหลทองครับ อ่าชินราชอินโดจีนกระไหลทองครับผมสวยๆเลยฮะ อ่านี่ครับใต้ฐานต่อโค้ดอกเราธรรมจักรนะครับองค์นี้เอา สองพัน แล้วกันนะครับเกาะกระไหลทองนะครับผม สองพัน บาทนะฮะนี่ฮะ หน้าตาสวยคมชัดครับผม สองพัน นะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไป นี่ครับ หน้าอกหน้าธรรมจักรนะฮะ เขาเรียกหน้าอะไรหน้ายิ้มสวยเลยนะครับ นี่ครับต่อโค้ดอกเราอกนูนนะครับอกเราธรรมจักร อ่าองค์นี้เอาพันห้านะครับพิมพ์แต่งนะครับพันห้ากระไหลทองละสองพันนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญครับวัดกลางบางแก้วครับผมนี่ครับเหรียญสวยๆนะครับหล่อหนาๆแบบนี้เลยฮะ เหรียญสวยๆหล่อหนาๆแบบนี้ครับผม เหรียญนี้เอาพันห้านะครับผม หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับเหรียญที่หนึ่งครับ ต่อไปเหรียญที่สองครับเหรียญที่สอง เหรียญนี้ก็สวยนะครับเหรียญนี้ก็สวยนะครับ เหรียญนี้ก็พันห้านะครับผมหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับเหรียญที่สองนะครับ ต่อไปเหรียญที่สามครับเหรียญที่สามนะครับนี่ฮะ อันนี้เหรียญที่สามนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเหรียญที่สามก็พันห้านะฮะ นี่เหรียญที่สี่นะครับนี่หล่อหนานะครับหล่อหนาๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังแทงรอยตะไบแบบนี้หยาบๆนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับต่อไปเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วนะครับนี่ครับ เนื้อผงนะครับชันหมากนะฮะ น่าจะเป็นผงกะลาผงชันหมากนะครับ นี่ครับผมองค์ที่หนึ่งครับผมนี่องค์ที่หนึ่งครับแปดร้อยนะครับ ต่อไปองค์ที่สองครับนี่องค์ที่สองครับ นี่องค์ที่สองนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อไปองค์ที่สามครับอันนี้องค์ที่สามครับ แปดร้อยครับ ต่อไปองค์ที่สี่ครับอันนี้องค์ที่สี่ครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับปลายทางบวกห้าสิบบาทนะครับอันนี้องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปองค์ที่ห้าครับพี่ๆนี่ขององค์ที่ห้าครับ อ่าองค์ที่ห้านี้ก็สวยนะครับ อันนี้องค์ที่ห้านะครับนี่ฮะ สวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์นะครับ ต่อไปองค์ที่หกครับนี่องค์ที่หก องค์ที่หกนี่ก็สวยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ หรือโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับต่อไปนะครับมาชมพระนางพญานะครับ นางพญาพิษณุโลกนะครับพิมพ์เขาตรงนะครับอันนี้พิมพ์เขาตรงนะครับ เนื้อออกดำๆนะครับเหมือนลงรักลงอะไรไว้ฮะ นี่ด้านข้างมีตอกตัดแบบโบราณนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะฮะเนื้อมันๆนะฮะแร่ลอยๆครับผม นะครับ เอา สองพัน นะครับเปิดไว้ สองพัน ครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับ นางพญาพิมพ์เขาตรงนะครับองค์ที่หนึ่ง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่สองครับอันนี้องค์ที่สองครับ องค์ที่สองนี้ก็สวยนะครับเนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้องค์ที่สองนะครับผม องค์ที่สองนี้ก็เปิดไว้ สองพัน นะครับ ต่อไปองค์ที่สามครับต่อไปองค์ที่สามนี่ฮะ นี่ครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่สามนะครับผมแร่ลอยๆแบบนี้ฮะ องค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่สวยเป็นพิมพ์ขอตรงเท่านั้นเลยนะครับเอา สองพัน บาทครับองค์ที่สามนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่ครับอันนี้องค์ที่สี่ครับ เนื้อสวยๆมันๆนะครับแร่ลอยๆนะครับนี่ครับผม อันนี้องค์ที่สี่นะครับผม องค์ที่สี่ก็เปิดไว้ สองพัน บาทครับ ต่อไปองค์ที่ห้าครับต่อไปองค์ที่ห้าครับ อันนี้องค์ที่ห้าครับ นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับนี่องค์ที่ห้านะครับผม พิมพ์ดีนะครับพิมพ์ถูกนะครับ ต่อไปองค์ที่หกครับนี่องค์ที่หกครับนี่ฮะ นะครับเปิดไว้ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดครับองค์ที่เจ็ดนะครับนี่ครับผม องค์ที่เจ็ดนี่ก็สวยนะฮะ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับองค์ที่เจ็ด นะครับต่อไปองค์ที่แปดครับองค์ที่แปดนะครับนี่ฮะ เนื้อเก่าๆมันๆแบบนี้ครับนี่องค์ที่แปดนะครับ สองพัน นะครับเปิดไว้ สองพัน บาทนะครับนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับองค์ที่แปดนี่จะเห็นหน้าตาลำไรนะฮะ <coughs> ต่อไปองค์ที่เก้าครับองค์นี้ก็สวยครับองค์ที่เก้านะครับ ครับผม ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่สิบครับนี่องค์ที่สิบ องค์ที่สิบนี่ก็สวยนะครับนี่ครับ จะบินหน่อยนะครับองค์ที่สิบนะครับ องค์ละ สองพัน นะครับนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับ ชอบแอดไลน์มาได้เลยขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ นะครับอันนี้องค์ที่สิบเอ็ดครับผมนะครับนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดครับผม ชอบแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นนี่ครับผมสังคตินะครับสังคตินี่สวยเก่ามันมากเลยครับ อ่ะนางสังคตินี่สวยเก่ามันมากเลยนะครับนี่ฮะ อ่ะนางสังคติองค์นี้เอา สองพัน ครับผมนะครับ สองพัน นะครับ อ่ะต่อไปนะครับเป็นอกนูนเล็กครับ เนื้อนี้หายากนะครับนี่ เนื้อนี้หายากครับ เม็ดแร่ลอยๆแบบนี้เลยนะฮะ อกนูนเล็กก็เอา สองพัน นะครับหายากครับผม ต่อไปองค์ที่สามนะครับเป็นสังคติครับนี่ พิมพ์เล็กนะครับอันนี้พิมพ์เล็กองค์ที่สามนะครับ ดูคราบลักคราบลาข้างหลังนี่สวยเลยนะฮะองค์นี้ฮะ องค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวยมากเลยถ่ายรูปศัตรูขึ้นฮะ อ่าองค์นี้ก็ สองพัน บาทครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สามครับ องค์ที่สามนี่ก็สวยครับนี่ฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ สองพัน นะครับ สองพัน บาทครับ ต่อไปองค์ที่ห้าครับนี่องค์ที่ห้า องค์นี้สวยจัดนะครับองค์นี้สวยจัดนะครับสภาพ เปิดหน้าหลังมานะครับสภาพใช้เปิดหน้าหลังมานะครับ องค์นี้ก็เอา สองพัน นะครับ สองพัน ครับ ต่อไปนะครับพิมพ์เล็กครับพิมพ์เล็ก อกนูนเล็กครับเนื้อดำหายากครับ นะครับ องค์นี้ สองพัน ครับผม สองพัน บาทนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับต่อไปเป็นพระนอนบางขุนพรหมนะครับพระนอนนะครับนี่ฮะ เนื้อเก่าๆมันๆแบบนี้เลยพิมพ์พระนอนบางขุนพรหมนะครับ อ่าองค์นี้เอาพันห้านะครับพระนอนบางขุนพรหมนะครับ อ่าจะมีพิมพ์นี่ครับมีพิมพ์ยืนนะฮะ พิมพ์พิมพ์ยืนนะฮะอันนี้เป็นพิมพ์ยืนนะครับ องค์นี้เอาพันหนึ่งนะครับผมพิมพ์ยืนเอาพันหนึ่งนะครับพิมพ์นอนเอาพันห้านะครับ อ่าต่อไปนะครับต่อไปมาชมนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่กันบ้างครับนี่ครับ อ่าลงรักหนาๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าลงรักหนาๆสวยๆแบบนี้ฮะ เป็นรักน้ำเกี้ยงนะครับนี่รักน้ำเกี้ยงสวยๆเอาองค์ละ สองพัน เหมือนกันนะครับอกนูนใหญ่ครับผม หายากครับ สองพัน บาทนี่องค์ที่หนึ่งครับ ต่อไปองค์ที่สองครับอันนี้องค์ที่สอง นี่ฮะอันนี้องค์ที่สองครับ องค์ที่สองนี่ก็สวยนะครับนี่ครับ ลงรักน้ำเกี้ยงสวยๆแบบนี้เลยอันนี้องค์ที่สองนะครับ องค์ละ สองพัน นะครับ ต่อไปองค์ที่สามครับองค์ที่สามนี่ฮะ สวยนะครับองค์ที่สามนี่สวยครับผม สองพัน บาทครับ อชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับนี่องค์ที่สี่ครับผมองค์ที่สี่ครับ นี่องค์ที่สี่ครับนี่ฮะ นี่องค์ที่สี่นะครับผม สองพัน ครับ ต่อไปองค์ที่ห้าครับนี่องค์ที่ห้านะฮะ องค์ที่ห้านี่ก็สวยครับผมนะครับ สองพัน บาทครับ ต่อไปองค์ที่หกครับองค์ที่หกครับ องค์ที่หกครับ นะฮะ องค์ที่หกครับ องค์นี้ก็เอา สองพัน นะครับ สองพัน นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ นี่ครับอันนี้องค์ ที่เจ็ดครับอันนี้องค์ที่เจ็ดครับ สองพัน บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่แปดครับ องค์ที่แปด นี่ครับผมนี่องค์ที่แปดนะครับ อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่แปดนะครับ ต่อไปองค์ที่เก้าครับต่อไปองค์ที่เก้านะครับ นี่ฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่เก้าครับผม สองพันนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบครับนี่ฮะ นี่องค์ที่สิบครับผมนะครับ สองพัน บาทครับ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดนี่ก็สวยนะครับสิบเอ็ดนี่ก็สวยครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ นะครับเอา สองพัน นะครับผม สองพัน นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับต่อไปเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะฮะรุ่นแรกครับผมสภาพใช้นะครับ อ่าเหรียญนี้เอา สามพัน นะครับผมนะครับ สภาพใช้นะครับเนื้อมันๆนะครับ อ่า นี่ครับผม นี่ฮะ สามพัน บาทนะครับอ่าชอบแอดไลน์มาได้เลยครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไป อ่าเป็นพระผงวัดปากน้ำนะครับนี่ครับเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมห้อยนะฮะ อ่าลงสแลกสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าพระผงวัดปากน้ำเอาพันห้าครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าต่อไปองค์ที่สองครับผมอันนี้องค์ที่สองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ อ่า นะองค์ที่สามครับองค์ที่สามนี่ก็สวยนะครับนี่ อ่าองค์ที่สามนี่ก็สวยครับผม องค์นี้ก็เอาพันห้านะครับผมอ่า ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับนี่องค์ที่สี่ครับพี่ๆนะครับ องค์ที่สี่ครับผมองค์ที่สี่นี้ก็สวยนะครับพันห้าครับ นะครับต่อไปนะครับเป็นสมเด็จหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับนี่เนื้อเก่าๆนวลๆหนึกนุ่มแบบนี้เลย นะครับเนื้อเก่าๆนวลๆหนึกนุ่มนะฮะด้านข้างมีรอยปริรอยแยกแบบนี้ฮะ อ่ะด้านข้างมีรอยปริรอยแยกสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะองค์นี้เอาแปดร้อยนะครับองค์ที่หนึ่งครับผมองค์ที่หนึ่งนะฮะ อันนี้องค์ที่สองครับนี่เนื้อสวยทั้งทั้งสี่องค์นะมีสี่องค์นี้องค์ที่สองครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อไปองค์ที่สามครับผมอันนี้องค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามนี่ก็สวยนะครับนี่ฮะ อ่ะองค์นี้ก็เอาแปดร้อยนะครับผม ต่อไปองค์ที่สี่ครับต่อไปองค์ที่สี่ครับ อันนี้องค์ที่สี่ครับ เนื้อสวยจัดจ้านนะครับ เนื้อสวยจัดจ้านนะครับผมองค์ที่สี่ครับ อ่ะองค์นี้ก็เอาแปดร้อยนะครับผมแปดร้อยบาทนะครับอ่ะชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปนะครับสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผงน้ำมันนะฮะ อ่ะ นี่ฮะกรอบเก่าวินเทจนะครับพันห้าครับผมเปิดไว้หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ อ่ะนี่องค์ที่สอง เนื้อผงน้ำมันนะครับเนื้อผงน้ำมันนะฮะ อ่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปองค์ที่สามครับอันนี้องค์ที่สามนะฮะ องค์ที่สามครับผมนี่สวยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับต่อไปเป็นพระลีลาเม็ดขนุนกำแพงนะครับนี่ครับมีลูกบอลนะฮะมีลูกบอล เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะฮะเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เอา สองพัน บาทนะครับผมพระลีลากำแพงเพชรนะครับทุ่งเศรษฐีนะฮะองค์ที่หนึ่งนะครับ อันนี้องค์ที่สองครับนี่ฮะเนื้อมันๆนะครับสองดูมีคราบลักคราบราสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้องค์ที่สองครับผม สองพัน บาทนะครับอันนี้เอา สองพัน นะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับองค์ที่สามองค์ที่สามนี่สวยเลยนะฮะองค์ที่สาม นะครับสวยมีหน้ามีตาครับนี่ครับนี่ฮะ อ่ะเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เอา สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับหนึ่งครับองค์ที่สี่ครับผมองค์ที่สี่นะครับ สองพัน บาทครับ ต่อไปองค์ที่ห้าครับต่อไปองค์ที่ห้านะฮะองค์ที่ห้านี่ก็สวยครับ สวยทุกองค์เลยนะครับนี่องค์ที่ห้านะครับผม สองพัน ครับ ต่อไปองค์ที่หกครับ อันนี้องค์ที่หก นี่ครับผม องค์ที่หกนะครับ อันนี้ก็สองพันบาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ องค์ที่เจ็ดครับเนื้อผ่านสองสีครับอันนี้เนื้อออกสองสีนะครับ เนื้อสวยๆเนื้อนุ่มแบบนี้เลยนะครับนี่องค์ที่เจ็ดครับผม นี่ฮะ สองพันนะครับผมสองพันนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ต่อไปองค์ที่แปดครับ เนื้อหนึกนุ่มนะฮะ ส่องดูเห็นแร่ดอกมะขามสวยงามจับใจเลยนะครับ สองพัน บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับนี่ฮะ เนื้อสวยๆหนึกนุ่มแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผมเอาอ่าสมเด็จเอาองค์ละพันห้าครับผมอันนี้พันห้านะครับองค์ที่หนึ่งครับผม หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ ต่อไปองค์ที่สองครับอันนี้องค์ที่สองครับลงรักนะครับลงรัก นะครับเนื้อออกมันๆหนึกนุ่มแบบนี้เลยนะนี่ครับผม อันนี้องค์ที่สองครับผมองค์นี้ก็เอาพันห้าครับ นะครับชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับต่อไปองค์ที่สามครับอันนี้องค์ที่สามพิมพ์ใหญ่ครับ อ่านี่ครับด้านข้างนะครับด้านหลังครับผมเนื้อสวยนะฮะ อ่าองค์นี้ก็เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับองค์ที่สามนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่ครับอันนี้องค์ที่สี่ครับนี่องค์ที่สี่นะครับ อ่าชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์ที่สี่พันห้าครับ อ่าต่อไปองค์ที่ห้าครับผมอันนี้องค์ที่ห้านะครับองค์ที่ห้า นะครับองค์นี้ก็เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ต่อไปองค์ที่หกครับอันนี้องค์ที่หกนะครับนี่ฮะ อันนี้องค์ที่หกครับผมองค์ที่หกครับองค์นี้ก็หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับองค์ที่หกนะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดครับอันนี้องค์ที่เจ็ดครับ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้เนื้อสวยๆนะครับนี่ฮะ นี่ครับผมเนื้อสวยๆแบบนี้นะครับ อชอบแอดไลน์มานะครับองค์ที่เจ็ดครับผม อันนี้องค์ที่เจ็ดครับผมเอาพันห้าครับผมหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปองค์ที่แปดครับอันนี้องค์ที่แปดครับ อันนี้องค์ที่แปดครับผมพันห้าครับ ต่อไปองค์ที่เก้าครับผมองค์ที่เก้านะครับ เนื้อสวยๆมันๆนะครับองค์ที่เก้าครับผม หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ ต่อไปสมเด็จวัดระฆังองค์ที่สิบครับ องค์นี้ก็เนื้อเตอ องค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับองค์ที่สิบครับผมพันห้าครับ องค์ที่สิบเอ็ดครับนี่องค์ที่สิบเอ็ดนะ องค์นี้ก็สวยนะครับลงรักแดงๆนะฮะ นี่องค์ที่สิบเอ็ดครับผมพันห้าครับ องค์ที่สิบสองนะครับ องค์ที่สิบสองครับลงรักแห้งเก่าเลยครับ นี่องค์ที่สิบสองนะครับพันห้าครับ ต่อไปองค์ที่สิบสามครับวัดระฆังนะครับอันนี้องค์ที่สิบสามครับ องค์นี้ก็เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับสิบสามนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบสี่ครับผมสิบสี่ครับ อ่ะนี่ฮะสวยๆครับผมองค์ที่สิบสี่ครับ อ่าหนึ่งพันห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับสิบสี่นะครับ ต่อไปองค์ที่สิบห้าครับนี่ครับลงรักเก่าๆมันๆเลย นะครับองค์ที่สิบห้านะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท นะครับ ต่อไปครับองค์ที่สิบหกครับนี่เนื้อสวยนะครับ เนื้อสวยครับผมองค์ที่สิบหกครับ พันห้านะครับสมเด็จนะครับองค์ที่สิบเจ็ดครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับองค์ที่สิบเจ็ดนะลงรักแดงๆเก่าๆแบบนี้เลยอันนี้องค์ที่สิบเจ็ดครับผม ต่อไปองค์ที่สิบแปดครับองค์ที่สิบแปดนะครับ อ่ะองค์ที่สิบแปดครับนะ ที่องค์ที่สิบแปดนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบเก้าครับต่อไปองค์ที่สิบเก้านะครับ นี่ครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่สิบเก้าครับผม พันห้านะครับ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบครับนี่ยี่สิบ นี่ครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดนะครับนี่องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ สวยๆแบบนี้เลยองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ที่ยี่สิบสองครับอันนี้องค์ที่ยี่สิบสอง เนื้อสวยๆเหมือนกันนะครับองค์ที่ยี่สิบสองครับ ต่อไปองค์ที่สิบยี่สิบสามครับยี่สิบสามอันนี้ยี่สิบสามนะครับ นี่ครับยี่สิบสามนะครับ ต่อไปยี่สิบสี่ครับผมต่อไปองค์ที่ยี่สิบสี่ครับนี่ยี่สิบสี่ นะครับเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบห้าครับ นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์ที่ยี่สิบหกครับอันนี้ยี่สิบหกนะครับ ต่อไปองค์ยี่สิบเจ็ดครับอันนี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ดครับ นะครับเอาองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับขอบคุณครับ